ชัยชนะล่าสุดของเชลซีเนี่ยมันบอกอะไรเรามากกว่าแค่คะแนนนะครับ แต่มันคือปรัชญาการทำทีมแบบใหม่เลย เอนโซ มาเลสกาผู้จัดการทีมเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมาก คือทุกคนต้องช่วยกันยิงไม่ใช่พึ่งคนเดียว ก็คือแทนที่จะฝากความหวังไว้ที่คนคนเดียว ก็กระจายให้แนวรุกทุกคนช่วยกันทำประตูไปเลย แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ปรัชญานี้มัน work จริงไหม ลองไปดูเกมล่าสุดที่เจอกับเบิร์นลีย์กันครับ ผลก็คือเชลซีบุกไปชนะสบายๆ สองศูนย์ ที่เทิร์ฟมัวร์ ซึ่งนี่แหละครับ คือการใช้กลยุทธ์ในสนามจริง แล้วดูคนทำประตูสิครับมาจากปีกกับกองกลาง ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเลย มาเรสกาบอกว่านี่คือระบบที่ซ้อมกันมา เพื่อสร้างโอกาสให้แนวรุกทุกคนจริง ทีนี้มาเจาะลึกกันดีกว่าว่ามีใครที่โดดเด่นขึ้นมาในระบบนี้บ้าง คนแรกเลยเปโดร เนโตฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ ห้า นัดหลังในลีกมีส่วนร่วมไปถึง ห้า ประตู แล้วดูสถิตินี่สิครับ ฤดูกาลนี้ยิงไป สี่ ลูกแล้วนะ เท่ากับที่ยิงได้ทั้งฤดูกาลที่แล้วเลย อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคนทำเกมอย่างเจมี่ กิตเทนส์ สี่ นัดหลังสุดที่ลงตัวจริง จัดไปเลย สี่ แอสซิสต์กลายเป็นจอมทัพของทีมไปแล้ว เอพอปีกยิงปีกจ่ายแล้วกองหน้าตัวเป้าอย่างเลียมเดลัปเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้เนี่ยเดลแลปยังยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซียังไม่ได้เลยครับ มาเรสกาก็ยังหนุนหลังเต็มที่นะ บอกให้ใจเย็นๆเดี๋ยวประตูมาเอง เพราะเมอร์เดแลปคอยป่วนกองหลังได้ดี แล้วชัยชนะนัดนี้มันส่งผลต่อภาพรวมของทีมยังไงบ้าง ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังนี้สุดยอดมาก ชนะ ห้า จาก หก นัดล่าสุด แถมเก็บคลีนชีต สาม นัดติด และที่สำคัญที่สุดนะครับ ฟอร์มโหดขนาดนี้ทำให้ตอนนี้เชลซีทะยานขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วครับ ทีนี้ลองไปฟังมุมมองของฝั่งคู่แข่งอย่างเบิร์นลีย์กันบ้าง ผู้จัดการทีมสกอตต์ปาร์เกอร์ก็ยอมรับว่าทีมพัฒนาขึ้นมากนะครับ ถึงแม้ผลจะไม่เป็นใจก็เถอะ ก็น่าคิดนะครับว่า กลยุทธ์ที่ทุกคนช่วยกันยิงแบบนี้จะกลายเป็นสูตรสำเร็จใหม่ของพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า